ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ เนื่องในวาระโอกาสพิเศษ วันวาเลนไทน์หรือที่เรียกแบบไทยๆว่าวันแห่งความรัก คลิปนี้ทีมงานตาณฑวะจัดทำขึ้นเป็นพิเศษ เรื่องโหราศาสตร์กับความรัก เป็นการรวบรวมเกร็ดความรู้โหราศาสตร์ ที่เกี่ยวโยงกับเรื่องความเข้ากันได้ เรื่องเกี่ยวกับดวงสมพงษ์ในแบบที่เข้าใจได้ง่าย และแฟนๆรายการสนใจ อาจจะนำไปประยุกต์ใช้ประกอบการตัดสินใจ ในการเลือกคู่ที่เหมาะสม เลือกคนที่ใช่ เพื่อจะได้คบกันยาวๆ มอบความไว้วางใจ และเป็นคนที่จะมาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหาย เขาหรือเธอคนนั้นควรเป็นลัคนาราศีใด ก็มาดูกันนะครับ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเราจะให้น้ำหนักเรื่องอัตลักษณ์ของบุคคล ดังนี้ 1. ดาวประจำตัวหรือดวงกำเนิดสำคัญเป็นอันดับ 1 2. ลัคนาราศีสำคัญเป็นอันดับ 2 และ 3. ดวงดาวอื่นๆที่นำมาอ่านประกอบกัน
ในการพยากรณ์เรื่องความรักคู่ครอง เราจะให้น้ำหนักในการพยากรณ์ดังนี้ อันดับแรกคือดวงดาวที่สถิตในช่องปัตตนิหรือเล็งลัคนา คือดาวที่อยู่ในช่องตรงข้ามกับลัคนาสำคัญเป็นอันดับแรก อันดับที่สองคือราศีของคู่รักทั้งสองว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร อันดับที่3ก็คือดวงดาวอื่นๆที่สื่อถึงความรักและครอบครัวที่นำมาอ่านประกอบกัน แต่เนื่องจากคลิปของเราเป็นการให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมรายการในภาพรวม ทีมงานจึงไม่สามารถระบุดาวประจำตัวและดาวที่สถิตในช่องปัตตนิของแต่ละบุคคลได้ ทีมงานจึงขยับมาใช้ข้อที่2คือเรื่องลัคนาราศีเป็นหลักในการทำนายเรื่องความรัก เรามาดูเนื้อหากันต่อเลยค่ะ
เรื่องราศีกับความรัก อันดับแรกเราจะต้องดูว่าดวงกำเนิดของเราและคนที่เราหมายตาไว้ ทั้งสองฝ่ายมีลัคนาราศีใดสำหรับท่านที่เคยดูดวงแล้ว และจำได้ว่าลัคนาของเรากับลัคนาคนรักของเราอยู่ราศีใด ก็สามารถข้ามหัวข้อนี้ไปได้นะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาตัวเองสถิตราศีใดในดวงกำเนิด ทีมงานก็ได้เตรียมตารางแมทริกซ์เพื่อใช้สำหรับการหาตำแหน่งลัคนามาให้แล้วนะครับ
เราจะมาดูวิธีการหาลัคนาว่าอยู่ราศีใดจากตารางกันนะคะ วิธีการดูก็ไม่ยากค่ะ มีขั้นตอนเล็กน้อยดังนี้ อันดับแรกเราต้องมีข้อมูล 3 อย่าง คือ 1. วันเกิด 2 เดือนเกิด และ 3 เวลาเกิด ตามภาษาโบราณเวลาเกิดเนี่ยเราเรียกว่าเวลาตกฟาก เราก็ดูได้จากสูติบัตรหรือว่าสอบถามจากคุณแม่ดูก็ได้นะคะ จากข้อมูลเนี่ยเราได้มาละ เราก็มาดูวันและเดือนเกิดนะคะ ว่าตรงกับแถวไหน โรใดในตารางด้านซ้ายสุด เราดูแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อน อันดับต่อมาเราก็มาดูเวลาเกิดว่าตรงกับหลักหรือคอลัมน์ใดในตาราง ดูจากด้านบนสุดนะคะ เมื่อเราดูทั้งแนวนอนนะได้แถวที่เป็นวันและเดือนแล้ว กับแนวตั้งที่เป็นเวลา ลากเส้นมาตัดกัน เราก็จะได้จุดตัดกันเป็นลัคนาราศีของเราค่ะ แล้วก็มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น เราเกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ เวลา 14 นาฬิกา วันและเดือนเนี่ยก็ตรงกับโรที่ 2 นะคะ ส่วนเวลาเกิดเนี่ยมันตรงกับคอลัมน์ที่ 5 ลากมาชนกัน ก็จะได้เป็นลัคนาราศีมิถุน เมื่อเราได้ลัคนาเป็นที่เรียบร้อยของทั้งสองฝ่ายแล้ว เราก็ไปต่อกันได้เลยค่ะ
ความรักของคนที่มีลัคนาราศีเดียวกันสำหรับคู่รักที่มีลัคนาราศีเดียวกันจะเป็นความรักที่เข้าใจกันได้ดีเพราะมีพื้นฐานของดวงเหมือนกันเช่นหลักการคิดทั่วไปความมั่นคงของจิตใจสภาพพื้นฐานของอารมณ์และการตัดสินใจในเรื่องทั่วๆไปที่มีความคล้ายกันดังนั้นเมื่อฝ่ายหนึ่งกระทำสิ่งใดลงไปหรือมีการตัดสินใจเรื่องใดอีกฝ่ายก็สามารถเข้าใจได้ไม่ตั้งแง่ขึ้นมาเป็นข้อขัดแย้งหรือเกิดข้อสงสัยในใจเพราะเขาจะเห็นภาพสะท้อนของตนเองในการกระทำเหล่านั้น
ก็นับได้ว่าความรักของคนที่มีลัคนาราศีเดียวกัน เป็นความรักที่มีความเข้าใจเป็นพื้นฐาน ชอบอะไรคล้ายๆกัน มีรสนิยมใกล้เคียงกัน ฟังดูแล้วก็น่าจะมีความสุขและกลมเกลียวกันดี แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้ ก็คือรสนิยมหรือความชอบของคนนั้นไม่เหมือนกัน เหมือนกับคนที่ชอบรสชาติอาหาร บางคนชอบจืด บางคนชอบหวาน บางคนก็ชอบรสจัดจ้านก็มี ดังนั้นรสชาติที่กลมกล่อมของความรักที่เข้าใจกันโดยตลอด ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของทุกคนเสมอไป
ความรักของคนที่มีลัคนาเล็งกันสำหรับคู่รักที่มีลัคนาห่างกัน5ช่องหรือ5ราศีหรือไปอยู่ตรงข้ามกันในจักรราศีนั่นเองภาษาโหราศาสตร์นั้นจะเรียกว่าเล็งกันนั่นคือถ้านับจากราศีของเราเป็นราศีที่1ราศีของอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นราศีที่7ได้แก่ ราศีมังกรเล็งกับกรกฎ ราศีกุมเล็งกับราศีสิงห์ ราศีมีนเล็งกับราศีกัน ราศีเมษเล็งกับราศีตุล ราศีพฤษภเล็งกับราศีพิจิก ราศีมิถุนเล็งกับราศีธนู ตามนี้นะครับ
คนสองคนที่มีลัคนาเล็งกัน โดยส่วนใหญ่จะถูกตาต้องใจกันทันทีเมื่อได้พบเจอ สบตากันแล้วปิ๊งเลย เป็นความรักในลักษณะที่เรียกว่ารักแรกพบ คนทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีลักษณะนิสัยที่ไม่เหมือนกัน มีพื้นฐานที่แตกต่างกัน แต่ก็เป็นจิ๊กซอว์คนละชิ้นที่สามารถนำมาต่อกันได้พอดิบพอดี สิ่งที่ขาดของฝ่ายหนึ่งก็จะถูกเติมเต็มด้วยอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นความเหมาะเจาะที่ลงตัว เปรียบเหมือนกิ่งทองใบหยก หรือน้ำพริกปลาทูเป็นต้น คนที่มีลัคนาเป็นปัตตนิแก่กัน โดยส่วนใหญ่แล้ว ถึงแม้ทั้งคู่จะไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่คนทั้งสองนี้ก็จะไม่เกลียดกัน จะมีความเข้ากันได้ เช่นจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเข้าขากันได้ดี เป็นคู่หูหรือเป็นบัดดี้ที่กินเที่ยวด้วยกัน หรือเป็นหุ้นส่วนที่ทำธุรกิจด้วยกัน ก็จะไปกันด้วยดีตลอดรอดฝั่ง
ความรักของคนที่มีลัคนาโยกถึงกันสำหรับคู่รักที่ลัคนาห่างกันหนึ่งราศีหรือเว้นไปหนึ่งช่องในจักรราศีภาษาโหราศาสตร์นั้นเรียกว่าโยกถึงกันหรือเป็นภพสหัชชะแปลว่าเพื่อนนั่นคือถ้านับราศีของเราเป็นราศีที่1ราศีของอีกฝ่ายจะเป็นราศีที่3เช่นมังกรโยกไปถึงพิจิกและราศีมีนก็คือมองข้ามไปข้างหน้า1ช่องข้ามถอยหลัง1ช่องนะครับราศีกุมโยกไปถึงธนูและราศีเมษราศีมีนโยกไปถึงราศีมังกรและราศีพฤษภเป็นต้นประมาณนี้นะครับมันก็จะมี2ทางเสมอคน2คนที่ยักลัคนาโยกถึงกันนั้นโดยส่วนใหญ่จะถูกชะตากันคุยกันได้รู้สึกถูกคอกันดีมีความสัมพันธ์ฉันเพื่อนการวางตนเสมอเท่าเทียมกันถ้ามีความรักต่อกันจะเป็นความรักที่สานต่อความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นขึ้นจากคนรู้จักและพัฒนามาเป็นเพื่อนเป็นคนคุ้นเคยและจึงกลายเป็นคนที่ห่วงใยเป็นคนที่รู้ใจในที่สุด
แม้ว่าความรักของลัคนาที่เป็นสหัชชะแก่กัน จะไม่ได้เข้าใจกันโดยธรรมชาติแบบคนที่มีลัคนาราศีเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้ปิ๊งกันเป็นรักแรกพบ เหมือนกับคนที่เขามีลัคนาเล็งกัน แต่คู่นี้ก็มีความพิเศษ ต่างก็มีความเข้าอกเข้าใจกันจากการเรียนรู้นิสัย และความสัมพันธ์ฉันเพื่อนที่ดีต่อกันมาก่อน สำหรับลัคนาที่อยู่ในช่องส่งแก่กัน เช่น เป็นภพพันธุ ภพปุตระ ภพสุภะ หรือภพกัมมะ คือเว้นจากลัคนาของเราไป2และ3ช่อง ก็จะเป็นความรักชนิดที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ ต้องพยายามและทุ่มเทอย่างมากเพื่อที่จะได้ครองรักกัน
ความรักของคนที่ลัคนาเบียนกันสำหรับคนที่ลัคนาห่างกัน 4 6 และ 10 ราศีภาษาโหราศาสตร์นั้นเรียกว่าลัคนาเบียนกันนั่นคือถ้านับจากราศีของเราเป็นราศีที่ 1 ราศีของอีกฝ่ายจะไปตกที่ราศี 6 8 และ 12 ซึ่งนั่นคือภพอริ มรณะ และวินาศะอย่างเช่นถ้าหากเราเป็นคนราศีมังกรภพที่เป็นอริก็คือราศีมิถุนภพที่เป็นมรณะก็คือราศีสิงห์ภพที่เป็นวินาศะก็คือราศีธนูถ้าหากเราเป็นราศีเมษภพที่เป็นอริก็คือราศีกันภพที่เป็นมรณะก็คือราศีพิจิกและภพที่เป็นวินาศะก็คือราศีมีนเป็นต้น
โดยทั่วไปคนที่มีลัคนาเบียนกันมักไม่ถูกชะตากัน ไม่ชอบหรือว่าเขม่นกันโดยธรรมชาติ ไม่ต้องมีเหตุอะไรก็รู้สึกขัดเคืองขึ้นมาได้ ดังนั้นถ้าเราไปหมายตาคนที่มีลัคนาเบียนกัน ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อที่จะทำให้เขามาชอบหรือมารักเรา เพราะจริงๆก็มีบางคนที่ชอบเอาชนะความเกลียดให้เปลี่ยนเป็นความรัก ยกตัวอย่างเช่นคนที่ถือสุภาษิตที่ว่าผู้หญิงด่าแปลว่าผู้หญิงรัก ในทางโหราศาสตร์ก็คือคนที่มีดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวราหู คนพวกนี้ก็ชอบความท้าทาย มักจะกระทำสิ่งที่ผิดไปจากความคาดหมาย แล้วก็รักในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น หรือมีความรักที่ไม่เหมือนชาวบ้านนั่นเอง
ธาตุประจำราศีกับความรักนอกจากการนับลัคนาเพื่อดูเกณฑ์ความเป็นไปได้ของความรักและความถูกอกถูกใจระหว่างคนสองคนแล้วยังมีวิธีที่จะจดจำได้ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งก็คือการดูธาตุประจำราศีเกิดโหราศาสตร์นั้นกำหนดไว้ว่าธาตุประจำราศีเกิดนั้นมีทั้งหมด4ธาตุก็คือดิน น้ำ ลม ไฟ เราจำง่ายๆ เริ่มจากราศีเมษเป็นตำแหน่งเที่ยงตรง 12 นาฬิกา เป็นราศีที่ 1 ไล่ไปทางราศีพฤษภเป็นราศีที่ 2 ก็ไล่ไปราศีเมษธาตุไฟ ราศีพฤษภธาตุดิน แล้วก็ท่องไปไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำวนไปเรื่อยๆ ราศีของเรานั้นไปตกที่ธาตุไหนก็คือธาตุนั้นนั่นเอง
เราก็จะได้ธาตุตามจากราศีที่ปรากฏตามภาพนี้นะคะ ราศีธาตุไฟมี3ราศีคือราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ถ้าดูดีๆก็คือตรีโกณธาตุไฟนั่นเอง ต่อมาราศีธาตุดินก็มี3ราศีคือราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกร ราศีธาตุลมมี3ราศีคือราศีมิถุน ราศีตุลและราศีกุม ส่วนราศีธาตุน้ำมี3ราศีคือราศีกรกฎ ราศีพิจิกและราศีมีน เมื่อเรารู้ว่าลัคนาของเราและคนรักอยู่ที่ธาตุใด เราก็มาเช็คนิสัยใจคอของคนแต่ละธาตุดังนี้ค่ะ คนธาตุไฟจะมีความเชื่อมั่นสูง อารมณ์ร้อน มีความเป็นผู้นำ แล้วก็มุ่งมั่นไปข้างหน้า ถ้าเป็นคนธาตุดินก็จะมีความหนักแน่นมั่นคง เป็นคนพาสซีฟ ชอบเป็นฝ่ายตั้งรับ สงวนท่าทีได้เก่ง คนธาตุน้ำจะเป็นพวกที่ปรับตัวเก่ง เข้าได้ทุกสถานการณ์ สามารถทำให้คนที่กำลังร้อนรนเย็นลงได้ สำหรับคนธาตุลมจะมีความรวดเร็วคล่องแคล่ว มีอารมณ์รุนแรง เปลี่ยนแปลงแล้วก็ผันผวนได้ง่าย
ความเข้ากันได้ของธาตุประจำราศี เราจะมาดูว่าธาตุไหนเข้ากันได้ดี เพื่อที่เราจะได้มีไกด์ไลน์ในการเลือกคนรู้ใจที่เหมาะสมกัน เช่นธาตุไฟจะถูกกับธาตุลม แน่นอนว่าไฟนั้นจะถูกดับด้วยน้ำ ไฟกับน้ำจึงไม่ถูกกัน ไฟจะจุดติดได้ต้องมีก๊าซออกซิเจนมาช่วยให้ไฟติด จึงเป็นเหตุของความถูกกันระหว่างไฟกับลม เพื่อช่วยสนับสนุนกันในความโชติช่วงสว่างไสวนะครับ ส่วนธาตุน้ำก็จะถูกกับธาตุดิน น้ำเป็นสิ่งที่ให้ความชุ่มชื้นกับดิน และทำให้ดินนั้นมีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูก การเจริญเติบโต สร้างห่วงโซ่อาหาร ทำให้เกิดชีวิตตามธรรมชาติ จึงเป็นเหตุของความถูกกันระหว่างน้ำกับดิน ช่วยสนับสนุนกันให้เกิดความงดงามตามธรรมชาติ
เมื่อรู้ธาตุที่ถูกกันแล้ว เราก็จะเห็นคู่ที่เหมาะสมอยู่หลายคู่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีลัคนาอยู่ที่ราศีมีนเป็นธาตุน้ำ เราก็จะถูกกับคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีธาตุดิน คือราศีพฤษภ ราศีกัน และราศีมังกรเป็นต้น
ดวงสมพงษ์กับความรัก เรามักจะได้ยินคำว่าดวงสมพงษ์จากปากคนรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ซึ่งเข้าใจกันว่าหมายถึงดวงของคู่ครองนั้นเหมาะสม และวงตระกูลก็เทียบเคียงกันได้พอดี อันที่จริงในวิชาโหราศาสตร์นั้นมีเนื้อหาเรื่องดวงสมพงษ์หรือการดูสมพงษ์นาคคู่จากตำราพรหมชาติ ท่านที่สนใจเรื่องสมพงษ์นาคคู่ก็ลองไปหาหนังสือตำราพรหมชาติมาอ่านดูนะครับ มีแพร่หลายทั่วไป
สำหรับโหราศาสตร์ไทยเรื่องดวงสมพงษ์ในที่นี้จะหมายถึงการนำดวงของคู่รักมาเทียบกัน เมื่อดวงสมพงษ์กันก็คือ มีลัคนาเล็งกันหรือโยกกัน ถ้าเบียนกันนี่ถือว่าใช้ไม่ได้ มีดาวที่กระทบกันได้คู่ดีๆ ก็คือมีคู่มิตร คู่ธาตุ คู่สมพล ดาวเคราะห์คู่ศัตรูเนี่ยมีน้อย หรือถ้าไม่มีเลยก็จะยิ่งดี เมื่อดวงสมพงษ์กันดีก็จะส่งผลให้คู่รักรักกันยืนยาวมีความเข้าอกเข้าใจกัน มีความห่วงใยซึ่งกันและกัน จะช่วยเหลือไม่ทอดทิ้งกันในยามลำบากหรือว่ายามป่วยไข้ แล้วก็จะช่วยส่งเสริมกันในยามเจริญรุ่งเรือง
และนี่ก็คือคลิปสำหรับวันแห่งความรักปี 2566 นี้ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รับพรอันเป็นมงคลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เพื่อที่จะได้พบกับคนรักที่ถูกใจ ถูกชะตา เหมาะสม ส่งเสริมกัน รักกันมั่นคงยืนยาว อยู่ด้วยกันด้วยความเมตตา เข้าอกเข้าใจกัน เติมเต็มในส่วนที่ขาดหาย เพื่อให้ชีวิตมีความสุขอุดมสมบูรณ์ตลอดไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชัน Thanks เพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ